สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์หลังเล่นเกม Sonic Frontier จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ Sonic ตัวละครเม่นสายฟ้าจากค่ายเซกาที่เรียกได้ว่าเป็นตัวละครสุดคลาสสิกที่มีการสร้างภาคต่อกันมาอย่างยาวนาน แต่ว่าประสบการณ์เล่นของ Sonic Frontiers นั้น เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจมากๆ ผมเล่นมาแล้วจึงมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ Sonic Frontiers เปิดให้ผู้เล่นได้สำรวจในโลกของ Open World ได้อย่างค่อนข้างอิสระและสนุกสนานมากๆเลยทีเดียว โดยเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยเป็นโลกใหม่นะครับที่เราไม่ได้เจอในซีรีส์นะครับ เริ่มด้วยการที่ Sonic และเพื่อนๆ รวมถึงด็อกเตอร์เอ็กแมนได้ถูกดูดเข้าไปในโลกปริศนา และเราก็จะได้ผจญภัยในโลกนี้ รวมถึงพบกับศัตรูใหม่ๆ อีกด้วย สัมผัสแรกของผมที่เล่น Sonic Frontiers นะครับ เรียกได้ว่าประทับใจมากๆนะครับ เพราะว่าฉากเอยองค์ประกอบมันสวยงามมากๆนะครับ แล้วมันเป็น Open World ที่มีแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้เทคนิคของ Sonic เนี่ยอยู่ในเกม Open World นี้ได้อย่างสนุกสนานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้แท่นกระโดดนะครับ การใช้แพลตฟอร์มต่างๆ สามารถเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆ ด้วยความสามารถของ Sonic เองเนี่ย จุดนี้เนี่ยค่อนข้างเจ๋งมากๆเลยทีเดียว ถึงแม้มันจะเป็นฉากกว้างๆนะครับ มีจุดให้สำรวจ จุดให้เก็บไอเทม monster ต่างๆ ให้เราสู้ตามด่านเนี่ย แต่เกมมันก็ยังมีความสวยงามและก็ไหลลื่นนะครับ โดยที่ผมเนี่ยเล่นบน PlayStation ห้า นะครับ ผมบอกเลยเลยว่าชอบนะครับ แล้วก็เป็นภาพที่ประทับใจนะครับ ไม่เคยเล่น Sonic แบบนี้มาก่อนนะครับ เชื่อว่านี่เป็นการพัฒนาอีกหนึ่งขั้นนะครับของ Sonic ก็ว่าได้ อีกจุดที่น่าชื่นชมของ Sonic Frontiers ก็คือในด้านของเพลงประกอบนะครับ แล้วก็ระบบเกมเนี่ยจุดนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่ามันได้ใส่จินตนาการนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราเชื่อว่า Sonic เนี่ยทำได้ แล้วก็บางอย่างก็ไม่เชื่อว่าจะได้เห็นใน Sonic เนี่ยเกมนี้ก็ใส่มาได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียว ศัตรูก็สนุกนะครับ สู้ได้อย่างสนุกสนานเร้าใจนะครับ แล้วก็ยังมีด่านให้เราเนี่ยเข้าไปเล่นนะครับ เหมือนที่เราเล่น Sonic ธรรมดาเลยนะครับ ก็คือการวิ่งตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับ เก็บไอเทมนะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถของ Sonic เนี่ยในการกระโดดนะครับ พุ่งชนโจมตี ใช้ความเร็วใช้ speed เนี่ย จุดนี้เนี่ยผมว่ามันก็ สามารถต่อยอดในซีรีส์ Sonic เข้าไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ถึงจะมีข้อชมมากมายนะครับ แต่ก็ยังมีข้อติอยู่นิดหน่อยในด้านของเนื้อเรื่องนะครับ ที่บางส่วนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็ปะติดปะต่อเนื้อเรื่องยากนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้ดู cutscene นะครับ หรือว่าเราไม่ได้ติดตามเนื้อเรื่องแบบจริงจังนะครับ เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยมันเยอะจนเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถเชื่อมเนื้อเรื่องกันได้แบบ สามารถเข้าใจได้อย่างสบายๆนะครับเราจำเป็นที่จะต้องตามเนื้อเรื่องเก็บนู่นนี่นั่นแล้วก็เข้าใจ cutscene ต่างๆเนี่ยจุดนี้เนี่ยมันอาจจะงงๆสับสนไปได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขั้นเข้าใจยากขนาดนั้นก็ยังเป็น มิตรกับผู้เล่นหน้าใหม่ที่ยังไม่เคยเล่น Sonic มาก่อนด้วยนะครับถึงผมจะไม่ใช่แฟน Sonic มาทุกภาคนะครับแต่ด้วยความเข้าใจในตัวเกมตัวละครของ Sonic มายาวนานเนี่ยผมเชื่อว่าการผสมผสานของ Sonic ให้เข้ากับความสามารถของตัวมันเองเข้ากับบรรยากาศของเกมแล้วก็ระบบเกมใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตของ Sonic เนี่ยเกม Sonic Frontier เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานชั้นดีที่ทำให้ Sonic เนี่ยพัฒนาไปสู่เกมที่ยอดเยี่ยมก็ว่าได้สรุปโดยรวมของ Sonic Frontier นะครับเป็นมิติใหม่ประสบการณ์ใหม่ที่ผมไม่เคยเจอใน Sonic มาก่อนนะครับถือว่ายอดเยี่ยมแล้วผมก็ประทับใจกับเกมนี้มากๆนะครับเชื่อว่าเป็นเกมดูดวิญญาณอีกหนึ่งเกมก็ว่าได้นะครับแล้วก็ Sonic เนี่ยทำได้ดีนะครับและเชื่อว่าอนาคตเนี่ยเกม Sonic ก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกเรื่อยๆสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ